อันนี้คือต้นผักเหลียงนะครับ
แล้วทำไมครับมันเรียกผัดมันห่มู
ที
ผักมันหมูก็เรียก
ชาวบ้านเรา
แต่แต่จะผัดไอ้ธรรมดาผัดเลียใช่ไหม
ปลูกเอาไว้ในสวนเพื่อเป็นแหล่งอาหารให้กับ ครัว ในครอบครัวนะครับ แล้วก็วันนี้ พี่โตนะครับพี่โต เกษตรกรดีเด่นของหมู่บ้านเวียคดี จะสาธิต ไม่ใช่สาธิตสิ จะจะตอนกิ่งต้นผักเหลียงนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมวันนี้ จะพาเราทำอะไรยังไงครับ
ก็เบื้องต้นอย่างที่อาจารย์ยอนบอกว่าจะจะให้ถ่ายทอดเรื่องความรู้ในเรื่องของการการตอนกิ่ง แต่ทีนี้ว่าจะมา ตอนกิ่งผักเหลียง ผักเหลียงตัวนี้ เบื้องต้นการตอนกิ่งก็คือจะต้องมีอุปกรณ์ ก่อน มีอะไรบ้าง ก็จะมีคัตเตอร์ มี ขุยมะพร้าวที่อัดถุง แล้วก็มีเชือกฟางที่จะมัด ตุ้มไอ้ขุยมะพร้าว ทีนี้เราเราจะมาดูไอ้กิ่งกิ่งที่เราจะตอน กิ่งที่เราตอนจานยอนเข้ามาใกล้ๆหน่อยก็ได้ กิ่งที่เราจะตอนเราจะเลือกกิ่งที่อ่าไม่แก่เกิน แล้วก็ไม่ไม่ใหญ่เกิน อ๋อไม่ไม่แก่เกินแล้วก็ไม่อ่อนเกินอ่ะประมาณว่าเออพอพอดีครับ แล้วก็กิ่งก็แล้วแต่ขนาดบางทีมันก็มีเล็กมีใหญ่ อ่าตำแหน่งที่เราที่เราจะ ที่เราจะเอาเปลือกออกก็คือตรงข้อนะครับ ข้อตรงนี้ ข้อตรงนี้เราเราเราจะปาดตรงนี้ เราจะไม่ตอนตรงนี้นะครับ เพราะตรงนี้มันไม่มีข้อ อาทำไมเราต้องเลือกที่ข้อ
อืม่
เพราะว่าข้อนึงคือมันมันมันคือตำแหน่งที่รากมันจะออกมา
อืม
โอเค ถ้าเราไปตอนตรงที่ไม่มีข้อคือรากมันจะออกช้าหรืออาจจะไม่ออกเลย
อ๋อโอเคครับ
ครับผม เราก็ คว้าน ครับรอบๆเหตุผลหนึ่งที่เราเลือกกิ่งที่ไม่อ่อนเกินแล้วก็ไม่แก่เกินก็คือว่ามันจะลอกเปลือกง่ายครับ แล้วก็รากมันก็จะลงง่ายเลย นี่ชิป อืมลอกงี้ได้เลย เพราะถ้ามันแก่เราจะลอกงี้ไม่ได้มันจะเสียเวลา มันจะทำให้เรา
อืม
แล้วก็เอาเยื่อออกหน่อย กันไม่ให้มันส่งอาหารขึ้นไปหากิ่งข้างบน พอมันไม่ได้รับอาหารปั๊บมันก็จะออกราก
อืม
แต่ถ้าเยื่อมัน เยื่อมันไม่หมดปั๊บมันมันสามารถที่จะส่งอาหารขึ้นไปล่างมันจะออกช้าหรือจะไม่ออกเลย ครับ ประมาณนี้ แล้วเราก็ แล้วเราก็เอา ผ่าตรงกลาง ครับ บางทีมันจะมีเยื่อใย <laughs> ถ้าเราเราเรากรีดแค่ถุงแล้วเราแบกมันจะยากเราเอาเนี่ยครับ เทคนิคคือเอา คัตเตอร์กรีดเข้าไปตรงกลางเลย แล้วก็เชือก เชือกสองเส้น ครับผม สองเส้นแล้วก็เอาไปประกบตรงให้แผลตรงข้อให้อยู่ตรงกลางถุงพอดีครับ อย่างนี้ มันจะมีน้ำหน่อยไม่เป็นไร แล้วก็ วิธีการมัดมัดหัวก่อน แล้วแต่เราถนัดมัดมัดข้างล่างก่อนก็ได้มัดข้างบนก่อนก็ได้แล้วแต่เราถนัด ดึงให้แน่นๆมันมันก็จะรัด อืม แล้วก็มัดข้างล่าง ต้องดึงให้แน่นครับ
ประมาณกี่วันนะ
ประมาณ
ต้องรอประมาณสักกี่วันนะ
เกือบ ประมาณเกือบเกือบเดือนครับ
อืม
แต่เท่าเท่าที่มีประสบการณ์นะไอ้ผักเหลียงเนี่ยมันจะออกช้ากว่าเพื่อน
อืม
เหมือนรากมันจะออกช้าใช้เวลานาน ครับผม อันนี้ พอเรามัดเสร็จปั๊บ อันนี้เสร็จเสร็จขั้นตอนแล้วแล้วเราลองมาขยับดู มันมันจะไม่หลวมนะครับ
อือฮึ
มันจะแน่นสนิทถ้าถ้าเรามัดไม่แน่นปั๊บถ้าขยับเงี้ยถ้ามันหลวมปั๊บอันนี้คือรากมันจะไม่ลงมันจะไม่ติด
อืม
ต้องมัดให้มันขยับไม่ได้
เอาให้แน่นๆเลยใช่ไหม
ครับผม
อืม
อันนี้สรุปก็คืออันนี้คือการเขาเรียกว่าวิธีการขยายพันธุ์พืช ขยายพันธุ์พืชโดยวิธีการตอน ครับผมการขยายพันธุ์พืชมันจะมีหลายวิธีแต่อันนี้คือวิธีการตอน โดยคร่าวๆคือประมาณนี้
ครับ
ครับผม
โอเคขอบคุณมากเลยครับพี่โต
ได้ครับแต่ที่ทีนี้ว่า อืมอย่างเงี้ยมันจะช้าช้า ผมอยากได้ที่เดียวที่ประมาณสักเกือบเจ็ดสิบแปดสิบเงี้ย
ได้ถ้าเกิดได้หมดเลยนี่ก็ได้หลายได้หลายต้นอยู่นะ
อันนี้ได้ประมาณสี่ห้าต้นครับ ได้สี่ห้าต้น
แต่ต้นต้นระดับมันจะใหญ่กว่าจะใหญ่เกินแล้วใช่ไหม
ครับอันนี้ใหญ่เกินแล้วต้องประมาณ นี้ได้